โสมพลัส คัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุด โสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้ง อร่อยมาก ฉันดื่มทุกวัน บำรุงสายตาด้วยวิตามินเอ บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูง อ้าว พี่ๆ น้องๆ ลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดี
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัส อร่อยดีมีแรง 10 บาท
ต้องโสมพลัส
ที่ศาลาการเปรียญวัดหินแก้วหมู่ที่ 1 ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นายนิเวศ หาญสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานงานเทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2564 โดยมีนางเยาวภาโตสงวน วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ในนามคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมเทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติกล่าวรายงานว่า ด้วยวันที่ 2 เมษายน 2564 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ ในการนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญดังกล่าว พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และธำรงไว้ให้มั่นคงสืบไป สำหรับการเทศน์มหาชาตินี้เป็นการร่ายยาว หรือการเล่าเรื่องมหาเวสสันดรชาดก ว่าด้วยพระบุพจริยาของพระพุทธองค์ในอดีตชาติ เมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ทรงบำเพ็ญพระบารมีเป็นพระชาติสุดท้าย ก่อนที่จะตรัสรู้และบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระทัยในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีมาโดยตลอด โดยเฉพาะประเพณีการเทศน์มหาชาติ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาสดับพระธรรมเทศนาเทศน์มหาชาติ ณ พุทธมณฑล เป็นจำนวนถึง 13 ครั้งด้วยกัน
เจ้าดีมีงามคือดัง ในการเมื่อนั้นวัน สอพระคุณคนเมืองไทย วางพุทธานามาอัน โกธังดังนี้เป็นเขา ดา เขา ขอ เชิญแก้วผู้ยังฟังคำสอน เจ้าจงมา